บทสวดจุลชัยปกรณ์ นะโมเมพุทธเตชะสารัตนตยธรรมิกาเตชะปสิทธิปสีเทวานารายปาราเมสุราสิทธิปมาจาอินทาจะจตุโลกาคัมภีรคกาสมุทธาภูตุง คังคาจะสะพมมาชัยยปสิทธิภวันตุเต ชัยชัยธารณีธารณีอุทธิอุทธินาทีนาที ชัยชัยคาคนละตลนิสัยนิไลไสเสนาเมรุราชพลนารชี ชัยชัยคัมภีรสมพีนาเคนทานาคีปิศาจ ภูตการีชัยชัยทุนนิมิตาโรคีชัยชัยสิงคีสุธาทา นามุขชาชัยชัยวรุณมุขสัตตาชัยชัยจัมปาทินาคกุลกันโท ชัยชัยคัจจคนนตุลงสุการาผู้จงสีหพยคติปา ชัยชัยวรุณมุขยาตาชิตาชิตาเสนารีปุณสุตินารดีชัยชัยสุขสุขจีวีชัยชัยธารณิตะเลสุตาสุชัยยา ชัยชัยธารณิสันติสัทธาชัยชัยมังการรัญญาภวะเค ชัยชัยวรุณยเคชัยชัยรักขเสสุรภุชเตชา ชัยชัยพเมนทคานาชัยชัยราชาธิราสชัยชัยชัยปัทวิงสปังชัยชัยอาราหันตปัจเจกพุทธสาวังชัยชัยมเหสุโลหะโรหะลินเทวาชัยชัยปมาสุรโค ชัยชัยนาโควิรุฬหโกวิรูปโขจันทิมาราวิ อินโทจะเวนะเตโยจักขุเวโรวรุโนปิจะอัคคิวายโยจะปาจุนหุกุมารโรทตารัตถโก อัฏฐารสะมหาเทวาสิทธิตาปัสสะอาทโยอิสิโนสาวกาสปาจยรามโมภวันตุเต ชัยธัมโมจะสังโฆจะทัสสะปาโรจะชัยกัง เอเตนะชัยเตเชนะชัยสุถิภวันตุเต เอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชัยมังคะลัง ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมาโตอายังมาลาสะจะปะปิมาโตปาราชโยอุโกสยัมโบติมันเต ปโมทิตาชัยตถา พมะคณามเหสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมาโตอายังมาลาสะจะปาปิมาโตปาราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยตถาอินทคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมาโตอายังมาลาสะจะปาปิมาโตปาราชโย อุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาเทวคณามเหสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมัตโตอายังมาลาสะจัปปาปิมัตโตปาราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาสุปันนคณามเหสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมัตโตอายังมาลาสะจัปปาปิมัตโตปาราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถานาคคณามเหสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมัตโตอายังมาลาสะจัปปาปิมัตโตปาราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาสัพพมคณามเหสิโนชโยปิพุทธัสสะชโยยันโตชยันโตโพธิยามูเลงมูเลสกยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุจยมังคะเลอปลาจิตตปาลังเกสีเสปัทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปโตปโมตติสุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังสุหุติตังสุขโนสุมุหุโตจะสุยิปตังพัมมาจาริสุปทกินังกายกัมมังวาจากัมมังปทกินังปทกินังมโนกัมมังปณิทิเตปทกินาปทกินานิกตวานาลาปันตเตปทกิเนเตอัตถารธาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหทัสหสพเพหิยาติภิสุนันตุพนโตเยเทวาอัสมิงฐาเนอธิคตาธิคายุกาสตาหนตุสุขิตาหนตุสัพพตา ลักขลักขันตุสัพพสัตตานังลักขันตุชีนสาสนังยากาจิปัฏฐนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนรตายุตตกาเลปวัสสันตุวัสสังวัสสาวราหากาโลคาจุปัฏฐวาเตสังนิวาเรนตุจัสสัพพทากายสุขังจิตตสุขังอรหันตุยถาระหังบทสวดธรรมนิยามสุตตังเอวเมสุตังเอกังสมายังภควาสวัตถิยังวิหารติเชตวเนอนาคปิณฑิกัสสะอาราเมตตะโคภควาภิกขุอามันเตสิภิกขโวติภัทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทโวจะอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังติตาวสาธาตุธัมมติตตาธัมมานิยามตาสัพเพสังขาราอนิจจติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุจิตวะอภิสเมตวะอาจิกติเทเสติปัญญาเปติปัตตเปติวิวรติวิภชติอุตานิกโรติสัพเพสังขาราอนิจจติ อุปาทาวา ภิกขเว ตถาคตานัง อนุปาทาวา ตถาคตานัง ทิตาวาสาธาตุธัมมติตถาธัมมานิยามาตาสัพเพสังขาราทุกขาติตัง ตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุจิตวาอภิสเมตวา อาจิคติเทเสติปัญญาเปติปัตตเปติวิวารติวิภาชติอุตตานิกโรติ สัพเพสังขาราทุกขาติ อุปาทาวา ภิกขเว ตถาคตานัง อนุปาทาวา ตถาคตานัง ทิตาวาสาธาตุธัมมติตถาธัมมานิยามาตาสัพเพธัมมาอนัตตติตัง ตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุจิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวารติวิภาชติอุตตานิกโรติสัพเพธัมมาอนัตตติ อิทัมโวจะภะคะวะอัตตมานาเตภิกขุภะคะวะโตภาสิตังอภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อตีตังนานวัคคะเมยนะปฏิกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะถาติตัมปะหินันตังอัปปันตัญจะอนาคตัง สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุปันนัญจะโยธัมมังตัตถะตัตถะวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปปังตังวิทามนุปรูหะเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆ อย่างแจ่มแจ้งไม่ง่อนแง่นคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อัจเชวะกิจจมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะหิโนสังคารันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิงอาโหรัตตมาตันติตัง ตังเวภัทเทกรัตโตติสันโตอาจิกขเตมุนิ มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสัง บทสวดธรรมสังเวคปัญจเวคขณะ สัพเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วดับไป มีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยาก พอเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัว ไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเรา ว่าของเรา ว่าตัว ว่าตนของเรา อทุวังชีวิตัง ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณัง ความตายเป็นของยั่งยืน อวสังมายามาริตพัง อันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปริโยสานังเมชีวิตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตังเมอนิยตัง ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตัง ความตายของเราเป็นของเที่ยง วัตตาควรที่จะสังเวช อายังกายโยอาเจรัง ร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นาน อเปตวิญญาโน ขันปราศจากวิญญาณ จุดโท อันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสสติ จากนอนทับ ปัทวิง ซึ่งแผ่นดิน กาลิงคาลังอิวะปะดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรัตถัง หาประโยชน์มิได้ อนิจจาวตสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวยธัมมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปจิตตวานิรุชฌันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวูปสโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามารันติจะ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงที่ทั้งกำลังตายอยู่ มาลิงสุจามาริสเร ที่ตายแล้วแล้วกำลังจะตาย ตเทวหังมาริสมิ เราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเอตถสังสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินจิ ยังกินจิกุสาลังกัมมังสพเพหิพะเตหิกตังปุญญังโนอนุโมทันตุสุนันตุพลโตเยเทวาอัสมิงฐาเนอธิกตา ทีฆายุกาสตาโหนตุสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุมาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพยาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพอายาติกาโหนตุสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพปิสาสัพเพยัคขะสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพอาจาริยุปัจจยสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพนักขตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพสามตินังสามิชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายาอิติภะคะวะนะโมโพธิสัตโตอาคันติมายาอิติภะคะวะนะโมโพธิสัตโตอาคันติมายาอิติภะคะวะ ปฏิทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีถูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตาหิงตาธัมมทาเนนะภวันตุปูชิตาโสติงกโรนเตทะวิหารมันทะเรเทราจมัจจานวกาจะภิกขโวสารามิกาธานาปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิคามาจะอิสราสปานะภูตาสุขิตาภวันตุเต ชาลาภุชาเยปิจาอันทสัมภาวะสังเสทชาตาอาทาโวปปาติกา เนยานิกังธัมมวารังปฏิจจเตสัพเพปิทุกขสะการุนตุสังขยัง ตาตุจีรังสตังธัมโมธัมมัตตราจะปุคาราสังโฆโหตุสมโควะ อัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหระคตุสัทธโมสัพเพปิธัมมจาริโน วุฒิงสัมปาปุเนยมะธัมเมอริยปเวทิเตปัสสนาโหนตุสัพเพปิปานิโน พุทธศาสเนสัมมาทาลังปเวจันโตกาเลเทโวปวัสตุ วุฒิภาวายะสตานังสมิทังเนตุเมทะนิงมาตาปิตาจะอัตตจังนิจังลักขันติปุตตะกังเอวังธัมเมนะราชาโนปะจังลักขันตุสัพพทา เทวตาอุโยชนะคาถา ทุกขปตตาจานิทุกขาภยปตตาจานิภยโสกปตตาจานิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตวตาจะอัมเหหิสัมปทังปุญญาสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุ สัมปสัมปติสิทธิยาทานังทาทันตุสัทธายาสีลังลักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุขจันตุเทวตาคตา สุมังคลคาถาโหนตุสัพพังสุมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสตา โสติโหน สัพพธัมมะโหตุสัพพังสุมังคารังรักขันตุสัพพทาเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาปาราปตตาปัญเจกานันจะยังปารังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาปาราปตตาปัญเจกานันจะยังปารังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาปาราปตตาปัญเจกานันจะยังปารังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาปาราปตตาปัญเจกานันจะยังปารังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาปาราปตตาปัญเจกานันจะยังปารังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธา ภาราปตตาปัญเจกานันจะยังปารังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาปาราปตตาปัญเจกานันจะยังปารังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาปาราปตตา ปัญเจกานันจะยังปารังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาปาราปตตาปัญเจกานันจะยังปารัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าและครอบครัว ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าและครอบครัว ขอให้ข้าพเจ้าและครอบครัวมีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครอง แก่ข้าพเจ้าผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ